โอ้ยายเจ้าขนขายมันเบิดอีหลีเนาะ
พอดีช่างแล้วนี่
โอ้พอดีพอดี งานสังกะสีก็ได้ขายยายนี่นะ12คิวเนี่ยแหละเอ้ยบ่หลายมื้อนี้ อันนะโอ้ แทนที่สิได้เกษียณสุขีเนาะ งานเพื่อชุมชน งานเพื่อชุมชนเนอะ
กินอยู่พี่ มีสองอย่างทางนี้สิเลี้ยง
วางท้ายได้ก็ได้ครับในทางโอ้โอ้ภาพนี่สุดสวยดีด้วยนี่
นี่จ้าเดี๋ยวพี่ไม่เอาลูกเอาเอา
ตัวนี้เขาก็ชั่งกิโลหรอวะตัวนี้
เออสปายสั่งโลครับ
ตัวอัน
ใส่นี่กูดิกูดิเอามาเทศนะใส่นี่ มันเป็นใส่เบิร์ดบ่แม่นบอก อันนี้บ่แม่น
นี่เด้
อืม
ไปมันเรียบร้อยแล้วครับไป เอาแท้ป่ะนี่เอาแท้อยู่บ่เอาแท้อยู่บ่
100%
ด้วยงบประมาณ เออเอาแท้บ่ประสิทธิ์
เรายังมีเงินเหลือจ่ายอยู่
นี่อันนั่นให้
ที่ยัง
อืม
เขาก็บ่นักมันเลยอะ
อืม
อันใหญ่อยู่ตั้งสีเนี่ย